จะสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นกับบุคคลนี้ได้บางทีเขาเป็นกับคนนี้แต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นกับคนนู้น มันจะกลายเป็นว่าเวลาเราเอาไปพูดความเกลียดชังมันจะกลายเป็นเกลียดกันไปหมดทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องมีความกรุณาต่อเขา มุทิตาคอยให้กำลังใจกับผู้สูงอายุและพวกเรากันเองในบุคลากรก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่เสมอเพราะอะไร เพราะว่าบางทีเราทำงานด้วยความเหนื่อยยากลำบากเหนื่อยล้าอยู่ตลอดเวลาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันคนแก่เขาพยายามเต็มที่แล้วแต่ด้วยสภาพร่างกายของเขามันเป็นแบบนั้นมันเดินสู่ความเสื่อมก็ต้องให้กำลังใจเขาเยอะๆ ให้ทำได้ให้มีให้เป็นให้ดีให้ได้ สุดท้ายคืออุเบกขาทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ก็ทำต่อไปบวกกับการวางอุเบกขาในใจไม่ต้องเข้าไปยินดียินร้ายไม่ต้องไปแสดงความรู้สึกว่าต้องเสียใจต้องร้องไห้ต้องน้ำตาไหลทำไมเขาไม่พูดดีกับเราทำไมคุณย่าคุณยายคนนี้เป็นแบบนี้แบบนั้นไม่ต้องไปคิดอิจฉาละอาจากกับสิ่งใดมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะกำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจในการยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง ความจริงตรงหน้าคือเขาคือคนเข้าชแลแก่ชราความเป็นจริงตรงหน้าคือเรามาทำในอาชีพที่ต้องดูแลผู้ป่วยที่กำลังเดินสู่ความเสื่อม เรากำลังเดินสู่ของคนที่ไม่สมประกอบคำว่าไม่สมประกอบไม่ใช่ไม่พิการไม่ใช่พิการคำไม่สมประกอบคือไม่สมประกอบทางใจทางร่างกายทางอะไรก็แล้วแต่ไม่สมประกอบเพราะอะไรเขากำลังเดินเสื่อมอย่างยิ่งดังนั้นเมื่อเราสละตัวเองมาทำให้หน้าที่ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่านั่นคือหนึ่งในหน้าที่บวกกับความมีพรหมวิหารสี่เข้าไปเป็นอารมณ์เพื่อเราสามารถทำงานนี้ได้อย่างมีความสุขในปัจจุบันเราจะยิ้มแย้มแจ่มใสจะพูดจาได้อย่างดีเลิศจะเป็นหนึ่งคนที่ทุกคนจะพึ่งพาพึ่งพิงพึ่งอาศัยการทำงานแม้จะเหนื่อยทางกายแต่จิตใจจะไม่มีความเหนื่อยล้าอ่อนแรงเพราะอะไรเพราะเราทำด้วยความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ อาจารย์ออกสอนธรรมะทุกวันนี้เหนื่อยกายมากแต่ไม่เคยเหนื่อยใจเลยแม้แต่ชั่วเวลาเดียวอาจารย์ไม่เคยมานั่งกอดเข่าร้องไห้เพราะว่าคนโจมตีอาจารย์เยอะเพราะคนไม่เห็นด้วยเยอะเพราะคนรังเกียจเดียดฉันเยอะอาจารย์ไม่เคยรู้สึกกับอารมณ์เหล่านี้ไม่เคยมีอารมณ์เหล่านี้ในใจเลยไม่เคยมีอารมณ์แม้แต่อารมณ์เดียวว่าที่จะยุติยกเลิกในการสอนธรรมะนี้เพราะอิจฉาละอาใจต่อคนโจมตีเยอะไม่เคยเสื่อมตัวนี้เลยแต่ตัวเดียวที่อาจารย์รู้สึกอยากเลิกทำตัวนี้คืออาจารย์เหนื่อยกาย แต่ถ้าเหนื่อยใจไม่เลิกเหนื่อยกายเนี่ยเลิกได้เพราะอะไรร่างกายมันสู้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วก็จำเป็นต้องพักจำเป็นต้องหยุดบ้างแต่ถ้าเหนื่อยใจอาจารย์สู้สุดตายสู้ยันตายถ้าร่างกายยังไหวอาจารย์จะเดินหน้าทำต่อไปไม่มีเพราะอะไรเมตตาสงสารต่อโลกที่ยังไม่มีความเข้าใจถูกต้องยังมีความเห็นผิดอยู่ในโลกยังมีธุลีในตามากอาจารย์อยากช่วยสอนเขาให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้ตามเหตุตามปัจจัยแห่งอินทรีย์บารมีของอาจารย์และของเขาเองของแต่ละบุคคล ดังนั้นหน้าที่เราก็เช่นเดียวกันในเมื่อเราทำหน้าที่ของเราแล้วเลือกหน้าที่นี้แล้วให้เราทำหน้าที่อย่างเต็มที่อาจารย์ยอมรับผลของการกระทำจากการตำหนิติติงดุด่าว่ากล่าวในไลฟ์สดที่อาจารย์ออกรุนแรงสอนธรรมะได้อย่างตรงไปตรงมาอาจารย์ยอมรับผลจากการกระทำคือมันต้องมีคนเสียผลประโยชน์อะไรอาจารย์ยอมรับผลเพราะอาจารย์เป็นคนทำต้องรับผลอาจารย์จึงไม่เคยรู้สึกว่าไม่น่าเป็นแบบนี้ไม่น่าเป็นแบบนั้นทำอะไรมาถึงไม่เคยคิดเลยในหัวเพราะอะไรเพราะอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าเมื่อเราทำสิ่งนี้ผลของการกระทำมันย่อมมีเสมอ อาจารย์เลยไม่เคยทุกข์ใจไม่เคยเสียใจกับเรื่องที่ทำเพราะอะไรเพราะอาจารย์เห็นโทษเห็นประโยชน์ของมันอย่างชัดเจนเราเตรียมตัวรอคอยผลของมันเสมอไม่เคยอึดหนาละอาใจต่อการกระทำของตัวเองถ้าเห็นว่าไม่ถูกต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงถ้าเห็นว่าถูกต้องดีแล้วดาหน้าในการทำต่อไปนั่นคือวิธีการคิดมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน พิจารณาทุกอย่างให้รอบคอบไปตามความเป็นจริงสติมันหลุดไปบ้างบางครั้งให้รีบรู้ตัวดึงกลับแล้วพิจารณาแบบเมื่อกี้ใหม่กลับมาพิจารณาใหม่เราทำเพื่ออะไรวัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตเราทำแบบนี้จุดประสงค์ที่เราอยู่จุดนี้เพื่ออะไรตอบตัวเองให้ได้ ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจะทนอยู่ได้ ผู้ใดมีเป้าหมายเป็นแก่นสารในชีวิตผู้นั้นจะทนต่อเป้าหมายของตัวเองได้ ใครไม่มีเป้าหมายใครไม่มีแก่นสารผู้นั้นจะทนอะไรไม่ได้เลยมันจะอิลุ่ยฉุยแฉะไปหมดมันจะเสียใจจะท้อแท้จะร้องไห้น้ำตาไหลเพราะเป้าหมายมันไม่ชัดเจนจุดมุ่งหมายไม่ชัดเจนดังนั้นบุคลากรใครเป้าหมายไม่ชัดเจนทำให้ชัดเจนซะเมื่อชัดเจนแล้วความทุกข์ร้อนอิจนาละอาใจจะเกิดขึ้นไม่ได้ อาจารย์ก็ขอฝากเนาะธรรมะพุทธเจ้าแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขไว้นี้ไว้ได้ยาวนานที่สุดใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในความทุกข์ร้อนนั้นไปได้ด้วยดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุอนุโมทนาทุกคนนะ
ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะ ยังไม่ได้ไปบวชนะคะถ้ามีโอกาสแวะมาก็อยากจะเชิญอาจารย์มาให้ธรรมะอีกเพราะรู้สึกว่า1
ยินดียินดี
ชั่วโมงมันน้อยมากเลยค่ะอยากให้อาจารย์มาให้ธรรมะกับผู้สูงอายุวันนี้ผู้สูงอายุปกติจะเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนนะคะแต่วันนี้แทบจะไม่มีผู้สูงอายุหลับเลย
ยินดีเลย อนุโมทนา อ๋อ โอ้โหสาธุสาธุ
เป็นอะไรที่นะคะมหัศจรรย์ค่ะก็
เออ เออ
รู้ว่าอาจารย์มีภารกิจต่อนะคะก็จะขอ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสุดท้ายนะคะที่จะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับท่านอาจารย์นะคะก็เรียนเชิญนะคะท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บัญชาทองดีนะคะขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับท่านอาจารย์เบียร์นะคะตรงนี้ขอ
ตรงนี้ไหม
พูดถึงรูปภาพรูปนี้นิดนึงนะคะรูปภาพรูปนี้นะคะคุณเปรมหรือ
โอ้สวยอ่ะ
เดี๋ยวต้องปิดก่อนไหม
ว่าคุณพีนะคะท่านเป็นศิลปินในประจำจังหวัด
อ๋อ
อ๋อ
เชียงใหม่นะคะท่าน อยู่ที่เวรกาดหน้ามช.นะคะเป็นภาพวาดสดๆนะคะซึ่งกำลังสเก็ตภาพ
โอ้สุดยอด
ให้กับท่านอาจารย์เบียร์สดๆเลยนะคะทีนี้ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะคะค่ะ
ในกล้องไหนถ่ายหรือยังเนาะ
มอบให้กับท่านอาจารย์เบียร์ค่ะ เป็นของขวัญชิ้นพิเศษนะคะ
จ้า
ก็เป็นของที่ระลึกนะคะจากศูนย์แม่โจ้เนอร์ซิ่งโฮมทั้ง 3เฟสเลยนะคะให้กับท่านอาจารย์เบียร์นะคะ
เพิ่งวาดเสร็จเมื่อกี้นี้เอง วาดไปก็ไป
แล้วก็
เออ
เดี๋ยว
รบกวนนะคะท่านอาจารย์
อ๋อ อันนี้เป็นไส้อั่ว
อ๋อ
เป็นของที่ระลึกจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ของที่เชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็เป็น
ครับ
gift set จากทางแม่โจ้เนอร์ซิ่งโฮมนะคะ ซึ่งทางศูนย์เราได้ผลิตขึ้นมาเองนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะท่านอาจารย์เบียร์
จ้าขอบคุณมากเลย ทู
ครับ
อนุโมทนาจาก
รวมทั้งผู้ติดตามทั้ง 3ท่านของท่านอาจารย์เบียร์ด้วยนะคะ
ขอทีมแอดมินด้วย ที
ขอมอบของที่ระลึก
มแอดมินค่ะ
เล็กน้อยนะคะ จากแม่โจ้เนอร์ซิ่งโฮมนะคะ
ผม
เชิญแอดมินหมีนะคะแอด
รอบ
อ๋อ
มิน
เดี๋ยวว่าถ่ายค่ะ
เอามาทางนี้
เรียนไว้ทั้ง3ท่านเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะที่
ขอบคุณนะครับ แหลมมา
เชิญ
ไอบินแหละค่ะ
แอดมินแหลมค่ะ
ถ่ายรูปด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
หนาไปวางกล้องวางกล้อง
ค่ะน้อง
น้องวิทย์
น้องลิสามา
ค่ะเชิญน้องคนสวยเลย
น้องเป็นคนเชียงใหม่
ค่ะน้องลิสาใช่ไหมคะ
ลิสาค่ะ
เปิดกล้องยังไงครับ
ไม่ทันไม่เป็นไรจะขอเข้า
ออกได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ นะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ อาจจะขอถ่ายรูปรวม
ค่ะ ในลำดับสุดท้ายที่คิดว่าน่าจะต้องมีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือการ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวม
มีเวลาถ่ายรูปเท่าไหร่
เก็บภาพความประทับใจนะคะเพราะว่านานๆเนี่ยท่านอาจารย์เบียร์จะสละ
ได้ประมาณ10 นาทีเอง
เอา 10 นาทีได้
เวลามีค่าของท่านนะคะมาที่เชียงใหม่นะคะขอ
ครับผม
เดี๋ยวขอ
เก็บภาพที่ระลึกไว้นะคะ
เอาเป็นภาพผู้บริหาร
พูดว่า
ทั้ง
ภาพหนึ่งอาจารย์
เป็นภาพแรกนะคะขอรบกวนเป็นภาพผู้บริหารท่านอาจารย์เบียร์ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ๆทุกท่านจะได้ถ่ายเซลฟี่
จะยืนข้างในหรือยืนข้างนอกเนาะข้างในจะเห็นดอกไม้
ครับ
ค่ะ
เอานุชหนุ่มมา
ค่ะค่ะค่ะ
นี่กับเอฟใช่ไหมทีมงาน อันนี้เป็นทีมงานทั้งหลายค่ะ
อ่า มีแค่นี้เหรอ
มีหมดทั้งทีมเลยค่ะ
ผู้บริหาร
ไหนล่ะไม่เข้ามาถ่ายรูป
เดี๋ยวทีมงานนะ
เดี๋ยวเซลไหมคะ
เดี๋ยวต้อง
อุ่นอิ่มลูก ดูเลยลูก
มา
ไปท่านมีแบบ
อุ่นอิ่มมาลูกมา
ดูเลยลูกไป
สองท่านเป็นลูกสาวท่านอาจารย์บุ๋มท่านอาจารย์บัญชานะคะ
อ่า
เอามาลูก
มาไม่เลยต้องไม่ต้องถอดมาเลยลูกมาเลย
ยืนข้างล่างกันแหละ
เดี๋ยว
ต้องนะคะ
ครับ
การถ่ายอีกครั้งหนึ่งเราเป็นการถ่ายให้ท่านยืนแล้วเราถ่ายหันหลังแบบเหมือนเวลามัน
ฮะ อ๋อ
ได
ชมนะ
้
ได้
ได้
ก็ได้อาจารย์แล้วก็ถ่ายเดี๋ยว
นะคะอาจารย์จะเหนื่อยใช่ไหมเนี่ย
บ่าวแสบ
ก็แจ้ง
<laughs>
ตา
นะคะ
เอาเลยนะ
รบกวนอาจารย์นะ
แจ้ง เดี๋ยวทุกท่านนะคะขออยู่ที่ตรงนี้ได้เดี๋ยวเชิญอาจารย์มาถ่ายเดี๋ยวถ่ายแบบเป็นการประชุมนะคะเป็นการถ่ายให้ทุกท่านเลยนะคะ
ออกไมค์หน่อยครับ เปล่าครับขอโทษครับ ครับ
เชิญเลย นั่นแหละรูปหนึ่ง
ถ่ายรูปหน่อยแบตพี่หมดแล้ว
อาจารย์ผมไหม
ของผมก็หมดแล้วชาร์จอยู่ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ต้องนั่งนี้
เห็นไหมล่ะ
เป็นภาพนั่งให้ยืนยังไงดีคะ
สวัสดีนะครับ
นั่งก็เห็นได้ครับ
นะ
นั่งก็เห็นเนาะเห็นนะเห็นอยู่
เดี๋ยวให้อาจารย์นั่งเก้าอี้เรานั่งตรงพื้น
เห็นไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องอาจารย์นั่งดีกว่าครับแล้วก็
ให้อาจารย์นั่งเก้าอี้เรานั่งตรงพื้น
ครับถ้าอย่างนี้จะเห็นหมดเลยครับครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะฮะเดี๋ยวลงก่อนเนาะเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเดินทางไปที่นู่นที่อะไรอะ ที่คาเฟ่นะ พอเรา ไปถึงที่คาเฟ่แล้วเดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตามเหตุตามปัจจัยนะฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เสียงหล่อเลยนะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ไม่รอหรอก
หนึ่ง สองสามครับ มองกล้องด้วยนะครับมองอีกครับหนึ่งสองสามครับ เรียบร้อย
เชิญอาจารย์ เดี๋ยวบางท่าน
ใครเดียวใครเดียว
เอาฮะเดี๋ยวจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะจะได้แบบเตรียมตัวให้อาจารย์เดินทางไปที่คาเฟ่นะครับ ไปถึงคาเฟ่เนี่ยประมาณบ่ายสามครึ่งอะแหละก็อย่างที่นัดกันไว้เนาะเจอกันบ่ายสามครึ่ง ถึงกี่โมงบ่ายสามครึ่งถึง5 โมงเย็นนะฮะเจอกันที่ Mushroom Cafe นะจังหวัดเชียงใหม่นะครับใกล้ๆสนามบินนะอุ้ย มองไม่เห็นเลย
ถ่ายตรงนี้ก็ได้นะคะหลายคนเลยค่ะ
เอามุมนี้มุมนี้ให้ดูมุมนี้
คุณยาย102 ปีค่ะ
นี่ฮะ
แม่พลอยก็
นี่คุณยาย102 ปีนะ
ยายมีคำถามไหมคะ
คุณยาย102 ปี นู่น
ค่ะค่ะ
อยู่ข้างๆอาจารย์นะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวไปเจอกันนะครับที่คาเฟ่ถึงประมาณบ่ายสามครึ่ง มัชรูมคาเฟ่นะบ่าย